รู้สึกว่ามาที่นี่มีของที่พี่โดโด้ชอบทั้งนั้นเลย สวัสดีเช้าอันสดใสที่เรายังอยู่ที่ The Room นครพนมฮะ เมื่อคืนวิวด้านหลังผมมาถ่ายเพื่อนๆดูในคลิปที่แล้ว มองไม่เห็นอะไร เราก็เลยออกมาตอนเช้า ตามสัญญา ผมหลบแดดหน่อยนะ หันหลังให้แดด เพราะว่าทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงกว่าๆครับ อ๋อ พระอาทิตย์ร้อนแรงมากอยู่ทางฝั่งนี้ นู่นฮะ คิดว่าจะเห็นแม่น้ำโขงก็ เมื่อคืนมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย นึกว่ามันมืดเนาะ ก็นึกว่ามันเป็นแม่น้ำโขง แต่เสร็จแล้วก็ยังต้องไปอีกไกล เมื่อคืนผมเดินไปทางนี้ ไปหาข้าวกิน ถ้าเพื่อนดูคลิปแล้วนะฮะ แต่ร้านที่ผมนั่งทานเนี่ยประมาณหลังคาสีน้ำตาลนั่นนะ ก็อยู่ริมน้ำโขง ไปนั่งก็มองไม่เห็นอะไรฮะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นน้ำโขงนิดๆนะ เพราะหลังคาตึกหลังคาบ้านบังหมดนะแม่น้ำโขงฮะแดดร้อน เราออกไปทานข้าวกันครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์เราอยู่ชั้น3ฮะ รอลิฟต์ก่อน ไปทานข้าวกัน ที่นี่ The Room ครับ แต่ว่าห้องทานข้าวเขาอยู่บริเวณชั้น2ครับ The Season อ่ะนั่งนี่
ถ่ายไหน
เข้าบรรยากาศพอดีเลย มาดูกันครับว่า The Room ห้องนี้ The Season ฮะเขามีอะไรทานบ้างอันนี้เป็นในครัวเขาแยกส่วนนะ แล้วก็มีไข่กระทะรอ 5-10 นาที บอกเลยไหมเราต้องบอกเขา แล้วก็นี่ฮะ ผลไม้ แล้วก็สลัดครับ ของพี่โด พี่โดเฝ้ารอคอยข้าวต้มข้าวต้มแบบนี้พี่โดทานได้แน่เลย ข้าวต้มหมูสับนะคุณ
อืม
ข้าวต้มหมูสับ อันนี้เป็นข้าวสวยปิดไว้ก่อนเขา เพื่อความร้อน <laughs> ไข่กระทะต้องบอก
หยิบได้เลยนะคะ
ผมมา3คน
ค่ะ
ขอ3ที่โอ้ยกำลังร้อนๆน่าทานมากเลย
เราจะให้น้องถือนะคะ
นี่ผัดวุ้นเส้น นี่ฮะ อาหารที่กินกับข้าวก็มี นี่เป็น แกงอะไรเอ่ยแกงเผ็ด เป็นแกงเผ็ดแหละแต่แกงเผ็ดอะไรแกงเผ็ดไก่เนาะไก่พอดีแม่ครัวอยู่ตรงนี้พอดี <laughs> กับข้าวน่าทานมากเลยครับ แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือ แล้วก็แน่นอนครับก็ต้องมีขนมปังกาแฟ ขนมปังปิ้งกาแฟ ทา แยม แล้วนี่ก็เป็นน้ำดื่มกับน้ำส้ม เสียงพี่โดมาเลยน้ำส้มอยู่ตรงนู้น บรรยากาศดีมากครับ ห้องอาหารกว้างขวาง ที่มาใหม่เมื่อสักครู่นี้ผัดวุ้นเส้นน่าทานมากจังเลย ห้องอาหารนี้ก็จัดเลี้ยงได้เลยใช่ไหมฮะถ้าจะมาขอจัดเลี้ยง ก็ติดต่อกับทางโรงแรมได้เลยครับ เติมอยู่ตลอดฮะเรามา8 โมงกว่าแล้วก็ยัง กับข้าวก็ไม่ปล่อยให้พร่องนะครับ
อืม
นี่แกงเผ็ดไก่ เนี่ยอันนี้น่าทาน
อันนี้น่าจะ
น่าทานนะ
วุ้นเส้นใส่ไข่
รู้สึกว่ามาที่นี่มีของที่พี่โดโด้ชอบทั้งนั้นเลย
ชอบแต่นั้นเลย
ไข่กระทะนี่ถ้ามาอีสานต้องทานนะฮะ ไข่กระทะ พอแล้ว
ต้องตักบ่อย โอเค
<laughs> ถ้ามาตักใหม่ได้
ไม่เป็นไร ชอบค่ะ
ไข่กระทะก็หยิบได้เลยครับ เดี๋ยวน้องก็ทำเพิ่มให้อีกอันหนึ่ง ไปด้วยกัน ไข่กระทะมาแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวมีข้าวต้มด้วย
ผัดวุ้นเส้น
ไม่ชอบ
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
แม่นั่งแค่นั้นก็โอเค
เมื่อคืนมาก็มืดๆนะฮะ กว้างขวางที่จอดรถ ถึงไม่ได้อยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะ แต่ก็เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแม่น้ำโขงฮะ นี่น้องแดงจอดอยู่นี่
น้องดำ
น้องดำไม่ได้มาด้วย
คุณดูภาพไหมเอาใช่ไหม
เดี๋ยวมาตักเองจ้ะ ใส่ถ้วยแล้วก็น่าทาน ปิดฝาไป วันแดงเดือด มาทานกันครับ มาไล่เรียงกันดูดิตักมาโชว์ สลัดฮะ แตงโม ผลไม้ อันนี้ เขามีแยมสองสี อันนี้น่ากินเนาะ กับข้าวเขาจะมีกับข้าวกินกับข้าวสวยสองอย่าง แล้วก็มีไข่กระทะฮะ เมนูโปรดพี่โดโด้ครับ ถ้ามา โรงแรมก็ ลองหาข้าวต้มก่อนเลย แล้วก็ชอบข้าวต้มแบบนี้ด้วย ผมจะชิมข้าวต้มก่อนผมขอช้อนหน่อย
นะคะ
ใส่ต้นหอมต้นหอมโรยเขาหมด อร่อยไหมล่ะพี่โดอ่ะ กินชามต่อไปเลย
อืม ของเจ๊เหรอ
อ่ะ มีอีกถ้วยหนึ่ง ของชอบ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอาหารเช้าค่ะ
อืม
อาหารเช้า
ที่นครพนม
ที่เราอยู่ที่นครพนม The Room ริมแม่น้ำโขง
ป่ะอืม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 
แล้วปอกแกงเผ็ดอร่อยใช่ไหม เขาไม่ได้ทำแบบขอไปทีเนาะทำแบบฝีมือเลยอะดูผัดวุ้นเส้นก็รู้
วุ้นเส้นก็อร่อย
อืม ข้าวต้มอร่อยรสชาติดี
อืม
อืม รสชาติดีอ่ะ ไม่ได้ปรุงมากเลย
อืม
อร่อยกว่าโคราชไหม
อืม อืมอืมอืม
อร่อยกว่าที่โคราชไหม
อืม
คนละแบบเพราะว่าบ้านเราอ่ะชอบข้าวต้มแบบนี้ ที่โคราชเขาก็ ลักษณะที่แบบ ทำให้พร้อมเสิร์ฟอ่ะ
ในเมือง
แล้วก็เป็น ไม่ได้เป็นลายบุฟเฟ่ต์อ่ะ แต่ที่นี่เขาเป็นลายบุฟเฟ่ต์
ที่นี่อร่อย แกงเผ็ดแกงเผ็ดก็อร่อย
อาหารอร่อยมาก
บอกคุณให้
แต่ที่โคราชเขาดีตรงที่ว่าเขา ทานเท่าไหร่ก็ได้เนาะไม่ได้เป็นลายบุฟเฟ่ต์แต่ว่า สั่งเพิ่มได้
ที่นี่ก็ทานเท่าไหร่ก็ได้
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วไง
อืม
อ่ะลองกินไข่กระทะ
แล้วเจ๋งมาก
ที่กระทะ
เขาปรุงให้แล้ว อืม แม่ครัวเขาออกมาดูแลอะไรโดย ตลอดอร่อยมากครับอาหารทุกอย่างอร่อยมาก
อร่อยมากจ้ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตนะคะ
นี่ ก็จะสับเปลี่ยนไปแต่ละวันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นมีอะไรบ้างฮะนอกจากสองอย่างนี้
ก็จะเป็นต้มยำไก่ค่ะแล้วก็ผัด
อืม
อืม
กะเพราไข่ดาวประมาณนั้นค่ะ
อืม
จะสลับหมุนเวียนไป
ค่ะ
ไม่ซ้ำแต่ละวัน
พรุ่งนี้กินต้มยำไก่
เพราะเราอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ก็ยำวัน
<laughs> พรุ่งนี้เมนูอะไรฮะ
พรุ่งนี้ก็ต้องดูจำนวนลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็จะมี
อืม
list มาทาง
พรุ่งนี้น่าจะเยอะอยู่เพราะว่า
อยากทานข้าวต้มเอ้ยอยากทานต้มยำไก่
ค่ะ
ลูกชายเนี่ยติดทานข้าวต้ม สองถ้วย
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
<laughs> ครับอร่อยมากครับ
อืม อืม
หันไปแป๊บเดียวพี่โด
ตัว
ไข่กระทะ
อืม
ทานวุ้นเส้นทานวุ้นเส้นทานเลย
ผัดมาม่าผัดมุ้ง
อืมผัดวุ้นเส้นเห็นไหม
อะไรลูก
กินได้ทุกอย่างผักเผือกกินเลย
มาม่า
อันนี้เอาใส่จานนี้ใส่จานนี้
มาม่าต้มยำปลากระป๋อง ผัดมาม่าต้มยำ
อืมอืม
อืมถึงเลย
แย่งกับพี่โดโด้
ว่าคุณยำปลาแตกนะ
ของอร่อย เพื่อนๆก็ดูพี่โดโด้ทานแล้วกันนะว่า เป็นยังไง <laughs> เพราะลูกชายนี่ถ้าไม่อร่อยเขาจะไม่ทานเลยอ่ะ <laughs> นี่ฮะ นะฮะเขาดูแลตลอด ของผมเอาพริกไทยโรยนิดนึง นะ ครับขอบคุณครับ นี่ข้าวต้มเขาก็เพิ่มมาโดยตลอดฮะ
ไปใส่ซอง
เจอของอร่อย
แต่ว่าที่
จัดมามาก
อร่อยไหม
ผมบอกครับ คือก็
เดี๋ยววันนี้เรามีโปรแกรม เดี๋ยวออกไปชมเมืองนครพนมฮะไม่ได้มานาน ไปชมเมือง แล้วก็ไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงเนาะ พา ครูตั๊กไปไหว้พระ วัดพระธาตุเป็นวัด ประจำเมืองเป็นวัดประจำเมืองของ อายุมีเป็นร้อยปีอ่ะ ก็ให้ครูตั๊กไปก็พวกเราแหละจะไปไหว้กราบขอพร เราก็ไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงซึ่งวัดเนี่ยอยู่ หน้าแม่น้ำโขงเลย ด้านหน้าจะเหมือนกับเป็นถนนคนเดินแต่ไม่แน่ใจไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวไปสำรวจว่าถนนคนเดิน
ผัดวุ้นเส้น
เขาอยู่บริเวณไหน
ค่ะ
แล้วเย็นนี้ก็อาจจะไปเดินถนนคนเดินกันนะฮะ <coughs> แล้วก็ ทางโรงแรมแนะนำว่า ให้ไปล่องเรือชมแม่น้ำโขงนะ แล้วพอมืดพระอาทิตย์ตกดินก็ไปดูไหลเรือไฟฮะที่ติดเพื่อนๆไว้ตั้งแต่คลิปก่อน ที่นี่อาหารอร่อยทุกอย่างเลย แม่ครัว ก็ใส่ใจดูแลเนาะออกมาดูแลบุฟเฟ่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ อร่อย ปกติบางทีเราไปตามโรงแรมไปทานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เพราะว่าอาจจะไม่ถูกปากพี่โดโด้พี่โดโด้ทานได้น้อยนะ แต่วันนี้เนี่ย น่าจะยาวถึงบ่ายแล้ว ค่อยทานอิ่มเพราะโดทานเยอะมาก ไข่กระทะก็ถูกใจ ข้าวต้มก็ เป็นสไตล์พี่โดโด้แล้วก็ยังผัดวุ้นเส้นที่อร่อยมาก นี่ก็รสชาติดีครูตั๊กบอกรสชาติดีมากเลย ไก่ แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือ
แกงเผ็ด
คุณฟังขึ้นค่ะ ว้าว
ข้อสำคัญบรรยากาศดีฮะ ห้องอาหารที่นี่ สรุปการเดินทางของเราสักนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อวานเรา มาจากโคราช มาจากโคราชก็ขับรถกันทั้งวันเลย
น้ำต้ม
อืม
แล้วก็แวะเที่ยวอะไรกันมาเรื่อยๆ
น้
ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิป เป็นลำดับนะฮะ
ก่อน
ก็ที่นี่เนี่ยที่พักสะดวกสบายมาก แล้วก็ใครที่จะมาเที่ยวช่วงนี้ที่นี่เต็มนะฮะ
น้ำเปล่า
โรงแรมเต็มเพราะว่ามีงานเทศกาล ไหลเรือไฟเนาะ
ไหนเรือไฟ
เดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาขึ้นให้ข้างล่างว่าเขามีวันไหนถึงวันไหนเนาะ
ตรงปลาครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คลิปออกเนี่ยงานเขาจะ หมดไปหรือยัง
ก็มีตั้งแต่วันที่17
17
17 18 19 20 4 วันอืม
ตุลา
ลา
17 ถึง 20 ตุลาวันนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ
อ่า
มัน อันนั้นออกพรรษาพอดี
ช่วงออกพรรษา ถ้าคลิปออกก็ ใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะ แล้วก็นครพนมก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็มีสถานที่เที่ยว ยกตัวอย่างอย่างบ้านลุงโฮเนี่ย
น้ำเปล่า
บ้านลุงโฮเนี่ยที่เป็นอดีตผู้นำของประเทศเวียดนามเนี่ยในสมัยที่ ปฏิวัติ ต่อสู้กันทางการเมือง จนได้รับชัยชนะประเทศเวียดนามก็ เป็นประเทศเวียดนามจนปัจจุบันนี้มาได้เนี่ยก็เพราะลุงโฮซึ่งได้ เข้ามา อยู่ในประเทศไทยอยู่ในระยะหนึ่ง เดี๋ยวว่าก็จะพาไป พิพิธภัณฑ์บ้านลุงโฮนะ
พิพิธภัณฑ์
เพื่อนๆติดตามในคลิปต่อๆไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมเมือง
พิพิธภัณฑ์
นครพนม
พนม
ไปไหว้พระวัดคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ
เมือง
ไปชมแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ไปดูว่ามีถนนคนเดินไหม ดูบรรยากาศถนนคนเดิน ซึ่ง
ไอ้
ถ้าที่นี่มีถนนคนเดินเนี่ยบรรยากาศจะดีมากเลย น่าจะเป็นถนนคนเดินที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะ
มีอยู่
มีอยู่แต่ว่า
เขาจะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไป
พรุ่งนี้ไปทอดกฐิน
เดี๋ยวไปดูว่าอยู่ตรงไหนกัน แล้วเราก็จะไปเดิน แต่ก่อนไปเดินถนนคนเดินเนี่ย <coughs> จะไป ล่องเรือ
พรุ่งนี้กินอะไรครับทำงานหรอพ่อ
พรุ่งนี้ไม่ได้ทำ
จะไปล่องเรือแม่น้ำโขง
พรุ่งนี้เดินทางกลับบ้าน
กลับบ้าน
อืม
ใช่
อืมพรุ่งนี้เราเดินทางกลับบ้านเราโอเคไหม
ครับ
ที่นี่สำหรับยูทูบเบอร์นะฮะ ระบบ Wi-Fi ดีมาก แล้วก็ ล็อกอินโดยหมายเลขโทรศัพท์ของที่นี่แหละ ใครติดต่อที่นี่
ไฟฟ้า
ก็ search อาจจะ search เข้าไปว่า The Room The Room นครพนม
ดีมากสะอาดสะอ้าน
ฮะสะอาดสะอ้าน โรงแรมทันสมัย
เงียบ
พักผ่อนสบาย
น้ำปลา
พักเลย
แล้วก็
คุณแม่ให้นี่คุณแม่
เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นรหัสของ Wi-Fi ซึ่งใช้งานได้ดี
ไม่สนนะพี่โดกินข้าวกินอะไรเขาโตแล้ว เขาอะไรโตแล้ว
ไปหัดลูกให้กินกาแฟ
กาแฟผสมชาเขาเรียกว่ามอคค่า
การประปาส่วน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เช้านี้คุณตั๊กก็ทานอาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเดินทางไปไหว้พระ
แล้วนี้ ไปไหว้พระ
ขอพรที่นครพนมนะคะ
นครพนม
ช่วงปิดภาคเรียนคุณตั๊กก็ได้มาพักผ่อนที่นครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคาม
นะฮะ
แล้วก็ ขากลับก็จะล่องไปที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ลพบุรี ไปท่องเที่ยว แบบว่าสบายๆในช่วงปิดภาคเรียนนะคะ
ได้
ก็คุณตั๊กก็ได้ มาพักผ่อนที่โรงแรม เดอะรูม นครพนมซึ่งเป็นโรงแรมของท่านผู้ปกครองที่คุณตั๊กสอนลูก
ลม
ผู้ปกครองมานะคะท่านก็แนะนำมาพักให้พักที่นี่เป็นโรงแรมที่ดีแล้วก็สะอาดสะอ้าน แล้วพนักงานที่นี่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะโรงแรมอาหารเช้าดีมากเลยค่ะ
เหินครับ
ค่ะพี่โดฝากกดอะไรลูก
ปาตัวได้หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ในดูไปด้วยนะครับนะไปดูไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย